สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนถ้ำปลาวิทยายนทุกคนนะครับ วันนี้ครูสงกรานต์จะมาอัดคลิปสอนในเรื่องของ การปฏิบัติตนที่เหมาะสมต่อเพื่อนนะครับ สำหรับชั่วโมงที่แล้วครูให้พวกเราไปศึกษาเนื้อหา ในหนังสือ สุขศึกษาและพลศึกษาหน้าที่ 19 ในเรื่องของ การปฏิบัติตนที่เหมาะสมกับสมาชิกในครอบครัวนะครับ ก่อนที่เราจะเรียนการปฏิบัติตนที่เหมาะสม กับเพื่อนนะครับ ครูจะมาทบทวนในเรื่องของการปฏิบัติตนที่เหมาะสม กับสมาชิกในครอบครัว นะครับ คำว่าก่อนอื่น นะครับ ต้องรู้จักคำว่าครอบครัวก่อนนะครับจำได้ไหมครับ ตอนเราเรียนอยู่ป.3 ครอบครัวจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะครับ ครอบครัว เดี่ยวและครอบครัวขยาย ครอบครัวเดี่ยวหมายถึงครอบครัวขนาดเล็ก ประกอบไปด้วยสมาชิกในครอบครัวพ่อแม่ ลูก ส่วนครอบครัวขยายหมายถึงครอบครัวที่มีขนาดใหญ่ นะครับ นอกจากพ่อแม่ลูกแล้วก็จะมีสมาชิกคนอื่น อาจจะมีปู่มีย่า อาจจะมีตามียาย มีลุงมีป้า มีน้ามีอานะครับ อันนี้คือคำว่าครอบครัว นะครับ หมายถึงบุคคลที่มีความเกี่ยวข้องกัน มีความผูกพันกัน นะ อาศัยอยู่ร่วมกันตั้งแต่2คนขึ้นไปเขาเรียกว่าครอบครัวนะครับ การที่เราเป็นสมาชิกในครอบครัวนะครับ เราต้อง มีการปฏิบัติตน มีการวางตัว ปฏิบัติต่อ ญาติผู้ใหญ่ ปฏิบัติต่อพ่อแม่ ปฏิบัติต่อพี่น้อง ต้องปฏิบัติอย่างเหมาะสมนะครับ อันนี้คือ ยกตัวอย่างนะครับ การปฏิบัติต่อผู้ปกครองควรทำอย่างไรนะครับคำว่าพ่อแม่ผู้ปกครองหมายถึงบุคคลที่ให้กำเนิด บุคคลที่เลี้ยงดูเรามานะครับ เราควรที่จะหนึ่งเลย เคารพและเชื่อฟังคำสั่งสอนนะครับ ให้ความเคารพนะ แล้วก็เชื่อฟังนะทุกคำที่ท่านบอกทุกคำที่ท่านกล่าว ถือว่าเป็นการสอน พวกเรานะครับ อันที่สอง นะการปฏิบัติตนที่ เหมาะสมกับสถานภาพพวกเราคือตอนนี้เราอยู่ในวัย เรียนนะครับ มีหน้าที่ในการตั้งใจเล่าเรียนหนังสือ นะทำไมต้องตั้งใจเรียนเพื่อ จะเก็บเกี่ยวความรู้ต่างๆ และก็ความถนัดนะ เป็นการเรียนด้วยว่าเป็นการเก็บเกี่ยวความรู้ประสบการณ์ด้วยว่าเราถนัด เราสนใจ เราอยากเป็นอะไรนะครับ แล้วก็ช่วยเหลืองานบ้านบ้าง ตามโอกาสนะครับ อาจจะเป็นงาน ที่บ้าน ทำกับข้าวนึ่งข้าวล้างจานกวาดบ้านก็ถือว่าเป็นงานบ้าน หรือทำงานช่วยที่บ้านนะครับ อาจจะเป็นฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาล ทำนาทำไร่ทำนา เราก็สามารถที่จะช่วยเหลือได้นะครับ ต่อไป พูดจาไพเราะอ่อนหวานนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหลักปฏิบัติ ที่พวกเรา ทำอยู่แล้วนะครับ พูดมีหางเสียงกับญาติผู้ใหญ่ อันนี้คือการปฏิบัติตนต่อพ่อแม่และผู้ปกครองนะครับ ต่อไปการปฏิบัติตนต่อพี่น้อง แบบสรุปเลยก็คือต้องรัก กลมเกลียวกัน ให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ อาจจะมีทะเลาะกันบ้างแต่ ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ต่อไปการปฏิบัติต่อญาติผู้ใหญ่ นะครับ ญาติผู้ใหญ่อาจจะหมายถึงครอบครัวขยาย นะ อาจจะมีปู่มีย่ามีตามียาย มีลุงป้าน้าอา เราควรปฏิบัติอย่างไร เหมือนกันครับ ให้ความเคารพและเชื่อฟัง นะครับ ญาติผู้ใหญ่ก็ มีความสำคัญนะครับ ทุกคำที่ท่านพูด ทุกคำที่ท่านบอก ทุกคำที่ท่านสอน นะครับ ก็หวังดีทั้งนั้นนะครับ ต่อไป ช่วยเหลือด้วยความเต็มใจบางทีท่านอาจจะ เข้าวัยแก่วัยชรา วัยสูงอายุแล้วนะครับ บางทีเราก็ต้องช่วยเหลือท่าน บ้างนะครับ แล้วก็พูดจาสุภาพอ่อนน้อม อันนี้พวกเราปฏิบัติอยู่แล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาเรียนในเรื่องของการปฏิบัติตนที่เหมาะสมต่อเพื่อน นะครับ นอกจากสมาชิกในครอบครัวแล้วนะครับ ในชีวิตประจำวันของนักเรียน เพื่อนก็มีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะ อยู่ที่บ้านอยู่ที่โรงเรียน นะ เราทำกิจกรรมต่างๆ เราเล่นเราอะไรก็เพื่อนก็มีความสำคัญ นะ ฉะนั้น เราจะมีวิธีในการปฏิบัติตนอย่างไรให้เพื่อนของเราเล่นกับเรา แล้วก็มีความรู้สึกดีๆต่อเรานะครับ เราควรปฏิบัติดังต่อไปนี้นะครับ 1 มีจิตใจอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เมื่อมีโอกาสนะครับ 2 ให้ความช่วยเหลือเมื่อเพื่อนเจ็บป่วยหรือประสบอุบัติเหตุนะครับ อันนี้สังเกตได้นะครับ สังเกตได้ตอนเพื่อนที่ หกล้มเกิดอุบัติเหตุที่โรงเรียนนะครับพวกเราจะเป็น ปากเป็นเสียง ช่วยเหลือเพื่อนตลอดนะครับ ต่อไปให้เกียรติยกย่องพูดให้กำลังใจเพื่อนเสมอ พูดกับเพื่อนด้วยถ้อยคำสุภาพ แนะนำเพื่อนให้คบคนดีตักเตือนเพื่อนในพฤติกรรมที่ไม่ดี ข้อ 6 ชักชวนเพื่อนปฏิบัติในสิ่งที่ดีมีประโยชน์นะครับอันนี้คือ การปฏิบัติตนที่เหมาะสมต่อเพื่อนโดยภาพรวมอันนี้เป็นเรื่องง่ายๆนะครับ ให้พวกเราคิดแยกแยะให้ออกว่าอันไหนควรทำไม่ควรทำอันไหนดีไม่ดีนะครับเราก็สามารถที่จะ ปฏิบัติตนต่อเพื่อนและสมาชิกในครอบครัวได้นะครับอันนี้เป็นง่ายๆ นะครับ ส่วนใหญ่ นะครับพวกเราก็ปฏิบัติ กันอยู่แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ครูก็มาสอนพวกเราเพียงเท่านี้ นะครับให้พวกเราไปศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติม ในหนังสือสุขศึกษาและพลศึกษาหน้าที่ 20 ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ